อ่านี่นะ นี่ก็เมื่อก่อนนี่ก็เป็นต้นตะขบนะ เขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะยิ่งตัดก็ยิ่งแตกนะเหมือนต้นตะขบนี่ก็ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกนะ อืม นะ อู้ นี่นะคะบอนอะไรเนาะ เอฟ ซี ถ้ารู้ เอฟ ซี ก็เม้นมาใต้คลิปหน่อยนะคะอันนี้คือบอนอะไรไหมนะมันมีทั้งบอนใบ ใบแบบนี้นะคะกับใบนี้มันไม่เหมือนกันนะคะสิ นี่นะคะบรรยากาศยามเย็นนะ วันนี้ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะแต่รู้ๆโอ้โหบรรยากาศ สวยมากเลยนะคะพี่ หญ้าสีเขียว สวยมากเลย ขึ้นบนนะคะวันนี้เราจะเดินลัด เลาะไปทาง อ่าด้านล่างตรงฝั่งบ้านยูทูบเบอร์นะคะ นี่นะคะลุงป้ายังมาไม่ถึงนะสิ นี่นะคะ ต้นชะแมบทองสวยมากเลยนะคะจี ไปเรามาดูดอกไม้ กอนี้มีหรือเปล่า เอฟ ซี นี่นะคะ เอฟ ซี เราเดินเลาะมาก็มาเจอ นี่นะดอกไม้กำลังขึ้นเลยนะ ว้านี่นะ หน่อตะปุตะปินะคะ เอฟ ซี นี่นะ นี่คือหน่อตรงที่อยู่ ด้านในนะคะอู้ข้างในนี่ก็มีนะคะจี ส่องเข้าไปข้างในก็มีว้านี่นะดอกไม้ นี่นะขึ้นหลายหน่อมากเลย โอ้นี่นะคะ หน้าฝนเนาะตรงไหนก็ขึ้นนะดอกไม้ตอนนี้อยู่ตรงที่หน้าบ้านลุงนะคะนี่นะ นี่นะ ดอกไม้ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เราก็ เดินมาหลังบ้านลุงนะคะ นู่นนะคะ นู่นตรงนี้ก็เป็นบวบนะ นู่นนะคะย่าก็เอาของที่ไว้ อ่า รู้สึกว่าจะเป็น มังคุดเนาะที่เขาสั่ง นี่มังคุดมานะคะ นี่นะเดินเดินแล้ว ข้างบ้านนะ ไป โอ้นี่ตะไคร้ ก็ใหญ่มาก นะคะถึงนู่นนะอู้บ้านไม่ดีสวยบ้านของป้าอ้วนสวยมากเลยนะคะที อ้าย นี่นะคะ ดินแดนมหัศจรรย์โคกหนองนา นี่นะคะ ตอนนี้ก็ยามแรงนะคะยามเย็นๆ นี่นะคะตอนนี้ยามเย็นๆ พา เอฟ ซี เดิน ว้าว เดิน ทุ่งนานะคะตี อ่านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงเย็นนะคะตี ตอนนี้ป้าที่บ้านก็จะเดินขึ้น ขึ้นมานะคะ นี่นะคะแม่ดาบอกว่า แปลงนี้มีปิงนะคะสิ อืมเนี่ยนะ หลังบ้านป้าท้ายบ้านนะ ดูสิคะ เอฟ ซี เขียวชอุ่มเลยนะคะ โอ้แม่ดาเริ่มอุดน้ำแล้วนะคะสิ ไปแล้วเราจะเดินไปดูเห็ดโคนกันนะคะ เมื่อเช้านี้ไปดูมันไม่ขึ้นเลย ปูเดินระยิบระยับหรือเปล่านะปู อืม ยุง โอ้ นึกถึงวันที่เราดำเนาะ อากาศร้อนแล้วก็น้ำก็เยอะด้วยนะ นึกถึงวันที่เราดำเลยที่ นี่นะคะ โอ้สวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะยามเย็น อ๋อนี่นะคะ โคก หนองนาดินแดนมหัศจรรย์นะคะ มีทุกอย่างนะคะอยากกินอะไรก็ได้กิน ดินแดนมหัศจรรย์ ไม่เคยมีที่ไหนเหมือนที่นี่นะคะ ตอนนี้เราเดินกลับบ้านนะคะ เดินเดินนู่นนะบ้านข้าพเจ้า โอ้โหนี่ก็ป่ายางแล้วก็เห็นเขาคุยกัน เขาทำอะไรกันนี่ป่ายางเนาะ เขากรีดกรีดยางกันหรือเปล่าเนาะ เสียงก็คุยกันยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งอยู่นะสิ ไป จะพา เอฟ ซี ไปดูเห็ดโคนตอนเย็นนะ ปีนี้ป้าที่บ้านไม่ค่อยได้ออกมาเก็บนะ ตอนเช้าๆฝนมันตกตอนเช้าฝนตกตอนเช้าฝนตกเลยไม่ค่อยได้ออกมานะคะ กลัวอะไรกลัวไม่สบายนะ ถ้าป้าที่บ้านอ่าตากฝน มากๆแล้วจะเป็นหืดหอบเนาะ หอบตามมาแน่ๆเลยถ้าถ้าเป็นหวัดปุ๊บเนี่ยอากาศ อาการที่เป็นหอบเนี่ยมันจะขึ้นทันทีเลยนะสิ ขึ้นมาทันทีเลยนะจะหายใจฮืดหืดฮืดหืดก็เลยปีนี้ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ทำคลิป เก็บเห็ดอ่า เห็ดโคนสักเท่าไหร่นะจะมีแต่ ป้าดานะมาบ่อย แล้วมาปีก่อนนู่นป้าที่บ้านก็มาบ่อยนะ แล้วก็เห็ดมันจะขึ้นเยอะกว่าด้วยนะ ปีนี้ ปูนะคะจีปูปู ไป อ่าตรงนี้แหละ เมื่อกี้นี้พา เอฟ ซี ดู อ่ากอไผ่เนาะด้านหน้าเนาะ ตรงนี้ก็ นี่เอาดินเอาดินอะไรเขาเรียกดิน ดินขี้งัว ปุ๋ยนะปุ๋ยคอกเอามาใส่นะคะสิ นี่นะคะ แถวตรงนี้แหละปีที่แล้วน่ะ เห็ดโคนขึ้นแต้มเลยนะคะปีนี้ปีนี้รู้สึกว่าเหมือนมันยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ ป้าดามาเก็บก็ จะมาเก็บแค่ดอกสองดอกนะแต่ปีที่แล้วนะโอ้โห แบบ ขึ้นเป็นปืดๆเลยนะปีที่แล้วอ่ะอืม เนี่ยมองไปปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นตอดำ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 นะปีที่แล้วแถวนี้แหละ ขึ้นเต็มเลยนะปีนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยขึ้นนะ มาเก็บได้ทีละดอกสองดอกนะ ปีที่แล้วโอ้โห เก็บ ได้เต็มกระมังเลยนะไอ้ปี อืม นี่นะคะ เดินเลาะขึ้นมาก็มาเจอ บ้านย่าอาชินะคะ ไป นี่นะคะ สวยมากนะบรรยากาศยามเย็นนะคะพี่ อืมไป บรรยากาศ ท้องฟ้าใกล้ริบหรี่ริบหรี่นะคะ ซีคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซาบนะคะ ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวป้าแท้ป้า มาแล้วก็คงจะมีโปรดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ